ครับสวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี นะครับที่อยู่ในประเทศไทยนะครับ แล้วก็ เอฟ ซี ที่อยู่ต่างประเทศนะครับ หนึ่งร้อยสามสิบหก ประเทศทั่วโลกนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับก็จะพาทุกท่านนะครับเข้าสู่ตำรานะครับที่เรียกว่าโหราศาสตร์นะครับ แล้วก็หัตถศาสตร์ โบราณนะครับเหมือนเดิมนะครับ ซึ่งในส่วนของตำรับตำรา โหราศาสตร์นะครับโบราณก็ถือว่าเป็นศาสตร์นะครับเก่าแก่นะครับ สมัยก่อนนะครับก็ยึดถือนะครับถือหลักในส่วนของโหราศาสตร์นะครับใช้ในการพยากรณ์นะครับ ตั้งแต่จริงๆแล้วมีมาตั้งแต่สมัยโบราณนะครับ การพยากรณ์หรือทำนายทายทักนะครับ แต่วันนี้นะครับก็จะพาทุกท่านนะครับเข้าสู่ อีกตำราหนึ่งนะครับ ที่เรียกว่าหัตถลักษศาสตร์นะครับ หรือหัตถศาสตร์ หรือถ้าเป็นภาษาบ้านเราก็เรียกว่าการดูลายมือเนี่ยนะครับ การวิเคราะห์ลายมือนะครับ ซึ่งลักษณะ การดูลายมือนะครับ ก็ก่อนอื่นก็บอกก่อนนะครับ เป็น ความเชื่อนะครับของคนบางกลุ่มนะครับ ก็คือ แล้วแต่นานาจิตตังนะครับ คนเราไม่อาจจะให้ทุกคนนี่เชื่อได้ทั้งหมดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเป็นศาสตร์เฉพาะกลุ่มนะครับ ศาสตร์เฉพาะกลุ่ม บางคนก็อาจจะบอกว่า อาจจะงมงายบ้าง แต่จริงๆแล้วในศาสตร์นี้นะครับ ถือว่าเป็นศาสตร์อีกศาสตร์หนึ่งนะครับ ที่ เก่าแก่นะครับ ที่ดูกันมาถือว่าเป็น แต่ถ้า ของผมนะครับ ผมก็บอกว่า ทุกวันนี้ก็ถือว่ามีความแม่นยำนะครับ เพราะว่าเรามี หนังสือมีตำรานะครับ มี สิ่งที่จะสามารถสืบค้นได้เนี่ยนะครับ แล้วก็ เราก็ใช้หลักนะครับ การเก็บสถิตินั่นแหละ เก็บสถิติด้วยตัวเรานะครับ เราก็จะเก็บข้อมูลด้วยตัวเราว่า ลักษณะคนเป็นแบบนี้ เส้นแบบนี้ หรือคนที่ไปต่างประเทศนะครับ หรือคนที่ร่ำรวยเนี่ยเป็นยังไงนะครับ เราก็เก็บนะครับ มาใส่ใน สมองเรานี่แหละไว้เยอะๆนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ อันนี้ก็จะเป็น เป็นหลักสถิติแล้วกันนะครับ ขนาดวิทยาศาสตร์ ยังคงต้องมีสถิติเหมือนกันนะครับ ยังมีต้องการเก็บตัวอย่างเก็บข้อมูลเหมือนกันนะครับ ทุกศาสตร์ผมว่ามีมีความ สำคัญหมดนะครับ ซึ่งลักษณะวันนี้นะครับ ก็จะพาทุกท่านมาดู สัญลักษณ์ดีๆอีกสัญลักษณ์หนึ่งนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ มาดูเส้นหลักนะครับ ในในลายมือของเรา เส้นหลักของมนุษย์เราเขาบอกว่ามีอยู่สามเส้น เส้นแรกจุดกำเนิดอยู่ระหว่างนิ้วโป้งนิ้วชี้ลากผ่านออกมา ลักษณะเส้นนี้เขาเรียกว่าเส้นชีวิต เส้นชีวิตไม่ขาดไม่เป็นเกาะ เส้นไม่ขาดถือว่าดี เส้นที่สองนะครับ เส้นสมอง หากเส้นสมองของท่านนี่ยาว ตามตำรับตำรายิ่งยาวยิ่งดี ปฏิภาณในพิบความเฉลียวฉลาดดี เส้นที่สามอยู่ใต้นิ้วก้อยนะครับ อยู่ใต้เนินพุทธเนี่ยแหละ เส้นนี้เขาเรียกว่าเส้นใจหรือเส้นจิตใจ บางคนนะครับ มีลักษณะปลายเส้นใจวิ่งเข้าเนินพฤหัสนะครับ หรือเนินคุณธรรม หรือเนินแห่งอำนาจวาสนาเนี่ย หมายถึงท่านมีโอกาสที่จะได้เป็นเจ้าคนนายคนในภายภาคหน้านะครับ ทีนี้มาดูลักษณะเส้นที่เราจะพยากรณ์นะครับ เส้นนี้นะครับก็จะเป็นลักษณะแตกเหมือนกิ่งไม้เนี่ยแหละนะครับ วิ่งขึ้นไปด้านบนนะครับ ถ้าลงมาด้านล่างจะไม่ดี ถ้าวิ่งขึ้นไปด้านบนดีนะครับ แตกเป็นกิ่งไม้วิ่งแตกออกนะครับ ลองดูลายมือท่านนะครับ ว่ามีสัญลักษณ์แบบนี้หรือเปล่า ถ้ามีสัญลักษณ์กิ่งไม้แตกขึ้นลักษณะนี้นะครับ ตามตำรับตำราเขาบอกว่านะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับ จะมีฐานะที่ดีขึ้นนะครับ ฐานะนี้หมายถึงการงานการเงินแหละดีขึ้นนะครับสองจะเป็นบุคคลที่มีความเจริญรุ่งเรืองนะครับ ข้อที่สามนะครับ จะมีความก้าวหน้าเรื่องของหน้าที่การงานเนี่ย แล้วก็การเงินก็จะตามมานะครับ ข้อที่สี่นะครับเขาเรียกว่าจะเป็นบุคคลนะครับที่จะมีทรัพย์นะครับ ทรัพย์นี่หมายถึงทรัพย์สินเงินทองนะครับ ทรัพย์ที่เป็นที่ดินนะครับ ทรัพย์ที่เป็นอาคารบ้านเรือนก็ถือว่าทรัพย์เหมือนกันนะครับ แล้วก็ข้อที่ห้านะครับ เป็นบุคคลที่จะมีโชคนะครับ มีลาภนะครับ ลักษณะเส้นขึ้นตรงไหนก็พยากรณ์ได้เลยว่าท่านมีโอกาสที่จะก้าวหน้ารุ่งเรืองนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ